สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Dragon hatch นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อราพกทุนมาที่ 2,600 บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ 30 บาทนะ แล้วก็ให้มันหมุนแบบ auto นะคะ ทั้งหมด 30 รอบนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะเราจะปลุกแม่มังกรสำเร็จไหมคะ ให้มาพ่นไฟเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นกันเลยนะจ๊ะ ว่าจะได้ไหมนะ ไปค่ะ ได้มา 9 บาทนะคะ ยังเงียบอยู่นะคะ ช่วงนี้เล่นไป 10 รอบแล้วนะคะ ยังแบบเบาบางนะคะ ได้มาอีก 30 ค่ะ แล้วก็ได้มาอีก 27 บาท ไข่แตกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ได้ไหม ได้มาอีก 60 ค่ะ ได้ไปทั้งหมด 117 บาทเท่านั้นเองนะ แม่มังกรยังไม่ตื่นลืมตามาดูเราเลยนะทุกคน ได้มา 6 บาทค่ะ แล้วก็ได้มาอีก 9 บาทนะ ได้มาอีก 33 บาท แล้วก็ได้มาอีก 30 บาทนะ ได้มาอีก 6 บาท ไข่แตกไหม มาอีก 30 ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้ 35 แล้วนะ เต็ม 50 นะ รอบนี้จะมาไหมคะ ได้ไปอีก 210 บาท มาอีกไหม วายมาแล้วนะคะทุกคน ได้ไปอีก 225 บาท แม่มังกรตื่นแล้วนะ มา 70 แล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่มังกรนะคะ ตื่นแล้วนะ มีพ่นไฟแน่นอนนะทุกคน ไหลเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ มาค่ะ ราชินีมังกรนะคะของเราตื่นแล้วนะจ๊ะ มาลุ้นกันนะคะว่าได้ไปเท่าไหร่ รอบแรกมา 900 นะ มาอีกไหม มาอีก 135 บาท ขอตาแดงๆได้ไหม ได้มาอีก 60 ค่ะ มาอีกไหม มาอีกนะคะ ได้ไปอีก 120 ไปกันต่อค่ะ ได้มาอีก 60 นะคะ ยังไม่หมดค่ะทุกคนค่ะ ได้ไหม ไม่ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ไหลแบบเรื่อยๆเลยนะคะ ได้ไปเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะ 1,200 1,300 แล้วนะคะ 1,500 ตอนนี้นะเป็นเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะคะ 2,000 นะคะ เราได้ไป 2,133 ถือว่าทำได้ดีนะคะ แม่มังกรของเรานะคะ กำไรเรามา 2,000 เลยนะทุกคน ไปค่ะ ได้มาอีก 15 บาทนะ เหลืออีก 11 รอบค่ะ 10 รอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีก 45 บาท แล้วก็มาอีก 18 บาทค่ะ ได้ไปอีก 15 บาท ได้มาอีก 45 บาทนะคะ ไข่แตกอีกแล้วค่ะทุกคน ได้ไหม โอ้โห อุตส่าห์แตกนะคะ แต่ว่าไม่ได้นะ เหลืออีก 7 รอบสุดท้ายนะคะ ได้มา 9 บาท แล้วก็ได้มาอีก 27 บาทนะ ได้มาอีก 6 บาทค่ะ แล้วก็อีก 45 บาท มาไข่แตกอีก 1 รอบ มาไหม มาอีก 30 ค่ะ ได้ไป 123 บาทนั่นเองนะคะ เหลืออีก 4 รอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีก 30 เหลืออีก 2 รอบค่ะ ได้มาอีก 45 นะคะ 1 รอบ รอบสุดท้ายแล้ว แม่มังกรนะคะ รอบนี้นะคะ เราได้กำไรประมาณ 2,000 กว่าบาทนะทุกคนค่ะ ก็ถือว่าดีเลยนะคะ แม่มังกรพ่นไฟทีนะคะ ได้กำไรมา 2,000 นะ ก็วันนี้นะคะ อาซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ